สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวัน ประจำวันที่ สิบแปด ธันวาคม กับดิฉันบุญธิดารุ่งอุดมศิษกุล เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ วันนี้หลายพื้นที่ของไต้หวันอากาศเริ่มอุ่นขึ้น ตั้งแต่บ่ายวันพรุ่งนี้มวลอากาศเย็นอีกระลอก เคลื่อนตัวไปทางทิศใต้ ทำให้วันพุธถึงวันศุกร์นี้ อุณหภูมิจะลดลง ภาคเหนือและอีหลานเหลือ สิบ องศา เช้าตรู่ของวันนี้ทางตอนเหนือของภูเขาอี้ซาน ยังคงมีน้ำค้างแข็งเป็นทิวทัศน์สีขาวสวยงาม
พืชพันธุ์บนยอดเขาอีซานทางตอนเหนือถูกปกคลุมไปด้วยน้ำค้างแข็งเกิดเป็นทิวทัศน์สีขาวโพลนราวกับหิมะ ถึงแม้วันจันทร์คลื่นลมหนาวจากจีนจะอ่อนกำลังลง แต่เช้าตรู่วันนี้หลายพื้นที่ยังคงมีอากาศหนาวเย็น แต่ตอนกลางวันภาคเหนืออุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ สิบ องศาเซลเซียส ภาคกลางภาคใต้อยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส แต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปอากาศจะหนาวเย็นอีกครั้ง
要留意，在周四到周五，可能在北部宜兰的低温是只有十到十一度，其他地区在十一到十四度左右。
วันอังคารคลื่นลมหนาวจากจีนแผ่นดินใหญ่พัดลงมาปกคลุมไต้หวันจะมีอุณหภูมิต่ำกว่า สิบ องศาเซลเซียสหรือไม่ยังต้องจับตามอง แต่วันพุธถึงวันศุกร์อุณหภูมิจะลดต่ำลงอย่างต่อเนื่องโดยวันอังคารถึงวันพุธภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือความชื้นในอากาศเพิ่มขึ้นจะมีฝนตกเป็นบางแห่งวันพฤหัสบดีถึงวันศุกร์ความชื้นลดลงเหลือเพียงเถาหยวนขึ้นไปทางภาคเหนือและภาคตะวันออกมีโอกาสเกิดฝนตก เช้าตรู่วันนี้นักปีนเขาเดินผ่านเขตอูหลิงซึ่งมีอุณหภูมิประมาณ ห้า องศาเซลเซียสและได้ถ่ายรูปทุ่งหญ้าสวยงามถูกปกคลุมไปด้วยน้ำค้างแข็ง อย่างไรก็ดีช่วงที่คลื่นลมหนาวมาเยือนขอให้ประชาชนรักษาสุขภาพให้อบอุ่นอยู่เสมอ จากข้อมูลพบว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีคนเสียชีวิตอย่างกระทันหันคาดว่ามีสาเหตุมาจากโรคหลอดเลือดหัวใจอย่างน้อย แปดสิบเอ็ด ราย
ปีที่แล้วจำนวนทารกเกิดใหม่ในหยุนหลินต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์เพื่อรับมือกับปัญหาอัตราการเกิดลดลง เทศบาลหยุนหลินประกาศเพิ่มเงินอุดหนุนคลอดบุตรในปีหน้าและปีถัดไป งบ หกร้อย ล้านเหรียญ จากเดิมที่ให้เงินอุดหนุน สามหมื่น เหรียญสำหรับบุตร สาม คนแรก และ หนึ่งแสน เหรียญสำหรับบุตรคนที่สี่ จะเพิ่มให้อีก สามหมื่น เหรียญ เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีบุตรมากขึ้น เทศบาลหยุนหลินเพิ่มเงินอุดหนุนคลอดบุตรให้ผู้ปกครองที่มีทะเบียนบ้านในหยุนหลิน สาม เดือนขึ้นไป ทารกที่เกิดในปี สองพันยี่สิบสี่ และ สองพันยี่สิบห้า จะได้รับเงินอุดหนุนคลอดบุตรอย่างน้อย หกหมื่น เหรียญ
第一胎到第三胎，你就可以两领六万哈，再增加三包的大包的这个尿布哦，那可以说三三三的这个政策了哈。那如果你是第四胎以后呢，除了我们第四胎以后每胎领十万之外，还增加坐月子三万，所以呢，现金马上可以领十三万。
อัตราเงินเฟ้อที่รุนแรงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ทำให้คนหนุ่มสาวลังเลที่จะมีลูก เมื่อปีที่แล้วจำนวนทารกแรกเกิดในหยุนหลิน ลดลงเหลือ สามพัน สามร้อยสี่สิบ คน ซึ่งถือเป็นสถิติต่ำสุด เทศบาลหยุนหลินเพิ่มเงินอุดหนุนคลอดบุตร หวังให้ประชาชนในหยุนหลินมีลูกมากขึ้น คุณผู้ชมคะ เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม หินงวงช้างหนึ่งในจุดท่องเที่ยวยอดนิยม ทางชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือพังถล่มแล้ว เนื่องจากถูกคลื่นลมกัดเซาะเป็นเวลานาน หลายคนกังวลว่าหินรูปเศียรราชินีที่เยหลิวจะหักโค่นเป็นรายต่อไป ด้านอุทยานเยหลิวชี้ว่าปัจจุบันหินรูปเศียรราชินียังปกติ แต่คาดการณ์ว่ามีโอกาสหักโค่นในอีก ห้า ปีข้างหน้า
โขดหินงวงช้างที่ตั้งอยู่ทางชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของนิวไทเปเป็นหนึ่งในจุดท่องเที่ยวยอดนิยม แต่เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาภาพนี้ได้กลายเป็นภาพประวัติศาสตร์ไปแล้ว โดยก่อนเกิดเหตุมีนักท่องเที่ยวถ่ายภาพจากด้านนอกทะเลเข้ามายังชายฝั่ง พบรอยร้าวบนโขดหินหลังจากนั้นเมื่อเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีก็เกิดเหตุหินงวงช้างพังถล่ม ในอดีตมักมีนักท่องเที่ยวปีนขึ้นไปบนหินงวงช้างทำให้เกิดความสกปรกไม่น้อยเดิมทีเทศบาลนิวไทเปต้องการกำหนดให้เป็นภูมิทัศน์เพื่อการอนุรักษ์แต่สืบเนื่องจากประชาชนในพื้นที่กังวลกระทบการพัฒนาจึงต้องยกเลิกไป อีกหนึ่งภูมิทัศน์ทางธรรมชาติที่หลายฝ่ายกังวลคือหินรูปเศียรราชินีที่เยเหลียวจะหักโค่นเป็นรายต่อไปหรือไม่ ข้อมูลณสิ้นเดือนกันยายนปีนี้หินเศียรราชินีมีเส้นรอบคออยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสาม เซนติเมตร โดยในแต่ละปีจะถูกลมกัดเซาะมีขนาดเล็กลง หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร คาดการณ์ว่ามีโอกาสหักโค่นในอีก ห้า ปีข้างหน้า
这是一个自然现象，嗯，再加上一些震动等等哈，呃，将来一定会倒，一定会断掉。
กรมการท่องเที่ยวไต้หวันเผยว่าจะร่วมมือกับทีมวิชาการชะลอการกัดเซาะของลมอย่างต่อเนื่องเพื่อปกป้องการสึกกร่อนของหินเศียรราชินี นอกจากนี้จะค้นหาหินรูปทรงใหม่ๆในอุทยานเช่นหินเจ้าหญิงขี้เล่นเพื่อสร้างจุดเช็คอินใหม่ๆให้กับนักท่องเที่ยว
วันนี้สหภาพแรงงานนักบินเถาหยวนไปที่กระทรวงคมนาคม แถลงว่านักบินสายการบิน อี วี เอ Air จะเริ่มลงคะแนนเสียงนัดหยุดงานในวันที่ ยี่สิบสอง นี้ และจะเปิดผลการลงคะแนนในวันที่ ห้า มกราคมปีหน้า หากผ่านจะได้รับสิทธิตามกฎหมายในการหยุดงานประท้วง ซึ่งจะส่งผลกระทบกับเที่ยวบินในช่วงวันหยุดยาวตรุษจีน สหภาพแรงงานนักบินเถาหยวนไปที่กระทรวงคมนาคม ประกาศว่าจะเริ่มการลงคะแนนเสียงนัดหยุดงานในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หากสมาชิกมากกว่าครึ่งหนึ่งลงคะแนนเสียงเห็นชอบ ก็จะได้รับสิทธิตามกฎหมายในการหยุดงานประท้วง และยังคาดหวังว่านายจ้างจะแก้ไขปัญหาขาดแคลนกำลังคน รวมถึงเงินเดือนและสวัสดิการที่ตามหลังสายการบินอื่นๆสหภาพแรงงานนักบินเรียกร้องให้ขึ้นเงินเดือนและเพิ่มเบี้ยเลี้ยง เพิ่มหลักประกันในการทำงานให้นักบินไต้หวัน เพื่อลดการลาออกและเลี่ยงปัญหากำลังคนไม่เพียงพอ หลังการลงคะแนนเสียงนัดหยุดงานสิ้นสุดลง วันที่ ห้า มกราคมปีหน้าก็มีโอกาสที่จะได้รับสิทธิตามกฎหมายในการนัดหยุดงาน คุณผู้ชมคะหลังโควิดการท่องเที่ยวในประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คึกคัก ประเทศไทย กัมพูชาและเวียดนามกำลังก่อสร้างขยายสนามบินเพื่อรองรับการเติบโตของตลาดท่องเที่ยว นอกจากนี้กลางปีหน้าประเทศไทยกำลังจะเปิดตัวสายการบินใหม่อีกด้วย
หลังโรคโควิด สิบเก้า ชะลอตัวการท่องเที่ยวอาเซียนคึกคักรัฐบาลในหลายประเทศต่างเพิ่มงบพัฒนาสนามบินเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิของประเทศไทยเพิ่งเปิดใช้อาคารผู้โดยสารแห่งใหม่ส่วนท่าอากาศยานดอนเมืองก็กำลังวางแผนก่อสร้างอาคารผู้โดยสารแห่งที่สามขณะที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่และภูเก็ตก็กำลังมีแผนขยายสนามบินเช่นเดียวกันนอกจากนี้กลางปีหน้าไทยกำลังจะเปิดสายการบินใหม่ Really Cool Airline ที่ให้บริการเที่ยวบินระหว่างประเทศอาทิฮ่องกงไต้หวันโตเกียวและสิงคโปร์เป็นต้น
Um, so Southeast Asia seems to be the spot whereby it's going to be the uh, probably one of the center of universe in the future, right?
ส่วนกัมพูชาก็ลงทุน หนึ่งจุดห้า พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเพื่อสร้างสนามบินแห่งใหม่ในกรุงพนมเปญ นอกจากนี้เมื่อเดือนที่แล้วจีนได้ลงทุน หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐสนับสนุนการสร้างสนามบินนานาชาติเสียมราฐอังกอร์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง โดยสิ่งนี้จะเป็นประตูสำคัญสู่การท่องเที่ยวนครวัดคาดว่าจะสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ สิบสอง ล้านคนภายในปีคริสต์ศักราช สองพันสี่สิบ แต่อย่างไรก็ดีเศรษฐกิจจีนซบเซากลับส่งผลให้จำนวนนักท่องเที่ยวต่ำกว่าที่คาดหมาย เขตชานเมืองในนครโฮจิมินห์ของเวียดนาม โครงการก่อสร้างสนามบินนานาชาติลองถันที่มีมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐทำให้ชุมชนในละแวกถูกฝุ่นควันหนาทึบปกคลุม ส่วนสนามบินเบตงบริเวณชายแดนมาเลเซียซึ่งเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เมื่อปีที่แล้ว แต่จำนวนผู้โดยสารน้อยเกินไปทำให้บางสายการบินต้องหยุดบิน
พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ